สวัสดีครับนะครับเจอกันกับผมอีกแล้ววันนี้ผมจะมาดูระบบ โซลาร์เซลล์ที่ผมทำไว้นี่นะครับ เป็นระบบเล็กๆ 3,000 3,000 นะครับ ตัวนี้ 3,000 วัตต์ แล้วก็ PWM นะครับ เป็นชุดเล็กๆ แล้วก็แบต แล้วก็มีแบต นี่นะครับ ก็ห่างหายจากการทำคลิปไปตั้งนาน ก็เลยว่างวันนี้ว่าง ก็มาทำคลิปโซลาร์เซลล์ให้ดูดีกว่า เพราะว่าผมได้ตั้งวางระบบไปตั้งนานแล้ว <coughs> ไม่มีโอกาสได้ทำสักที เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็น PWM นะครับ ตัวนี้ 60 ตัวนี้ 60 นะครับ ตัวนี้ 60 แอมป์ เห็นไหมครับ ตัวนี้ 60 แอมป์ แล้วก็ตัวนี้เป็นของ TB ตัวนี้ก็เป็นระบบ 3,000 วัตต์ 12 โวลต์นะครับ นี่ตามนี้เลย เห็นไหมครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นไฟจ่ายโหลดในบ้าน อันนี้จะเป็นไฟ 220 เลยนะครับ ตัวนี้ผมเอาเข้า 220 เลย แล้วก็จะมีเบรกเกอร์คุมแผง เห็นไหมครับ เบรกเกอร์คุมแผง เบรกเกอร์คุมแบต แล้วก็ผมว่าจะต่อ อันนี้ก็ยังไม่ได้ต่อไม่เป็นไร เอาไว้ก่อน แล้วก็เป็นแบตเตอรี่ เห็นไหมครับ นี่100 แอมป์ 2 ลูก เห็นไหม นี่นะครับ ระบบก็ประมาณนี้ แล้วก็ไป เดี๋ยว ผมพาเข้าไปดูอันนั้นดีกว่า ว่าผมจ่ายโหลดอะไรมั่ง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสามแล้ว ประมาณบ่ายสามผมก็ใช้มาตั้งแต่เช้าแล้ว เดี๋ยวไปดูผมจ่ายโหลดนะครับ ว่าผมใช้อะไรมั่ง ลืมไปข้างบนจะเป็นแผง 370 วัตต์นะครับ <coughs> 370 แต่ผมเอามาชาร์จลงระบบ 12 มันไม่ค่อยได้ประสิทธิภาพสักเท่าไหร่ เดี๋ยวอนาคตผมจะต้องเปลี่ยน เป็นระบบ 24 นะครับ ให้มันชาร์จได้ประสิทธิภาพ มากขึ้นกว่านี้ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เป็นระบบ 24 นะครับ 12 24 แต่ตัวนี้มันเป็นระบบ 12 เห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอินเวอร์เตอร์ตัวนี้เป็นระบบ 12 ผมก็เลยต้องมาชาร์จลง 12 เพื่อเอามาใช้กับตัวนี้ ไปเดี๋ยวเราไปดูการจ่ายโหลดของผมดีกว่า ว่าผมใช้อะไรมั่งในบ้าน นะอันนี้คร่าวๆนะครับ เป็นแบตน้ำ2ก้อน ก็ไม่มีอะไรมาก ระบบก็ง่ายๆ ระบบเล็กๆครับ อนาคตเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็นระบบ 24 นี่นะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมาก สาย ก็มาจากข้างบนนู่น เห็นไหมครับ ไป เดี๋ยวก่อนจะไปดูว่าผมจ่ายโหลดอะไรมั่ง เดี๋ยวผมพาไปดูหม้อไฟ นี่เห็นไหมครับ หม้อไฟ เห็นไหมมิเตอร์ไม่หมุนนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมโกหก ไปผมพาไปดูการจ่ายโหลด ก็จ่ายโหลดก็มี คอมตั้งโต๊ะ1เครื่อง แล้วก็โน้ตบุ๊กตรงนู้น1เครื่อง แล้วก็เครื่องปริ้น1เครื่องคือว่าใช้ไฟโซลาร์เซลล์หมดเลย แล้วก็จะมีขยายน้อยๆ1เครื่อง นี่นะครับระบบก็จะมาจากตรงนี้ เป็นต่อปลั๊กออกมาจากนี่2ปลั๊กนะครับ อันนี้เป็นไฟฟ้าอันนี้เป็นไฟโซลาร์เซลล์หมดเลยตรงนี้ ผมได้ทำระบบไว้ แล้วก็มานี่นะครับ จ่ายโหลดพัดลม จ่ายโหลดพัดลม2 3เห็นไหมครับนี่จ่ายโหลดพัดลมตรงนี้ แล้วก็มา นี่ ตัวนี้จ่ายโหลดแอร์ 2200 btu นะครับตัวน้อยใช้พร้อมกันเลย นี่เห็นไหมครับ ก็เปิดมาได้สักพักหนึ่งแล้วประมาณ ครึ่งชั่วโมงแล้วตัวนี้ เพราะว่าเปิดตอนเย็น ดูอุณหภูมินะครับนี่เห็นไหม 23.7 นะครับ ดูรอบๆเครื่อง นี่ใช้งานจริงครับ <coughs> ก็เป็นระบบเล็กๆของแผงโซลาร์เซลล์ นี่นะครับถามว่าไฟมาจากไหน นี่เสียบตรงนี้ แล้วก็นี่นะครับปลั๊กแอร์เสียบอยู่นี่ นี่แต่มันจะทะลุไปหาอินเวอร์เตอร์ข้างนอกนะครับ เห็นไหม นี่ ก็ไม่มีอะไรมากจ่ายโหลดคอม พัดลม โน้ตบุ๊ก ไว้ทำงาน เห็นไหมครับแล้วก็ ให้ดูข้างใต้ เห็นไหมครับปลั๊กเต็มเลย ทั้งชาร์จโทรศัพท์ ทุกอย่างครับคือว่าไม่ได้ใช้ไฟบ้านเลยไม่เกี่ยวกับการไฟฟ้าเลยครับตอนนี้ นี่ก็ไม่มีอะไรมาก แค่พามาดู นี่เห็นไหมครับตอนนี้ก็จ่ายโหลดอยู่พัดลมก็ทำงานปกติ แต่ตัวนี้ มีแอบอยู่ตรงนี้ลูกนึงเห็นไหมครับทั้งหมด เป็นแบตน้ำ3ก้อนนะครับ300นี่เห็นไหมชาร์จขึ้นมา นี่ ก็เอามาใช้กับแอร์แต่ที่ผมใช้ได้เลยจริงๆก็ แอร์ 3,000 btu นะครับ <coughs> ของวิมานแอร์แล้วก็แอร์ 2,000 วิมานแอร์ ที่ว่าใช้ได้เลยผมมาทดลองใช้แล้ว แล้วก็ตัว 9,000 BTU นะครับแต่จะมาเล่นระบบ 12 นี่ ใช้ไม่ได้ครับเพราะว่า มันใช้ได้แต่คือสายมันร้อน คือว่ามันไม่เหมาะสมครับมันต้องเป็นระบบ 24 อย่างเดียว ถ้าใช้ 9,000 BTU นะครับผมก็จะอัพตัวนี้ ให้เป็น 24 เลย เดี๋ยวรอมีตังค์ก่อนตอนนี้ช่วงนี้ไม่มีเงิน <laughs> ก็อาจจะเพิ่มแบตอีก เป็น2ชุด ก็จะเล่นระบบ 48 เลยต่อไป ว่าจะใช้แอร์บ้านด้วย ก็ต้องใช้เงินทุนอีกเยอะครับ ก็มาอัพระบบให้ดูน้อยๆแค่นี้ครับเอาละครับ ยังไงก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อรับชมคลิปต่อไป อ๋อตอนนี้ อันนี้ไม่ต้องถามแล้วอันนี้ไว้บังฝนครับ เพราะว่าเวลาฝนตกมาสาด ใช่ไหม เอาละครับ นี่ก็เป็นระบบเล็กๆ ไว้ใช้ในบ้าน โดยที่เราใช้ไฟกลางวันฟรี โดยที่ไม่เสียเงิน เอาละครับ ขอบคุณครับ